เซียนบูทะลวงชั้นฟ้าบทที่ 371 มุกเทพในตันเถียนหดตัวลงชั่วขณะ จากนั้นก็ขยายตัวนิดหน่อยความเงาด้านบนสว่างขึ้นการต่อสู้ในสนามรบอันดุเดือด ปราณชี่ก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นอาการบาดเจ็บทั้งหมดหลังจากที่บุกทะลวงก็ฟื้นฟูตัวถึงขีดสุดควบคู่ไปกับความพยายามของเจดีย์เสวียนเก้ามังกรทุกอย่างไม่มีปัญหาเลยแม้แต่น้อย ลู่ฝานลืมตาและโบกคลื่นน้ำจากหัวจรดเท้าชำระล้างสารตกค้างกลิ่นเหม็นคาวออกจากร่างกาย น้ำไหลลงดินไม่นานก็หายวับอย่างไร้ร่องรอยถูกไม้เหล็กไล่ไปจนถึงใต้ดินทั้งห้องก็ยังคงสว่างสะอาดหมดจด ลู่ฝานยิ้มเบาๆเปลี่ยนชุดใหม่จนเสร็จสวมชุดคลุมบูมังกรดำ โบกมือพลังฟ้าดินของทุกทิศกระตุ้นได้ง่ายขึ้นปราณชี่ในร่างกายหมุนตัวได้มากขึ้นสะดวกราบรื่นเหมือนลม ลู่ฝานนำหยกแขวนจิตบูออกมาฉีดเข้าไปในปราณชี่ของตัวเองไม่นานหยกแขวนจิตบูก็ประกายแวววาวละเอียดอ่อนทั้ง5อันนี้คือการแสดงของปราณนอกชั้น5เขาก็เพิ่งรู้ช่วงนี้หยกแขวนจิตบูมีความสามารถในการวัดความสามารถของวิทยายุทธนักบูถ้าไม่ใช่เพราะอาจารย์อี้ชิงบอกเขาเขาก็ไม่รู้จริงไม่รู้จริง ปราณนอกชั้น5ในที่สุดก็ถึงปราณนอกชั้น5แล้ว วิทยายุทธนี้จะว่าสูงก็ไม่ใช่จะว่าต่ำก็ไม่เชิง จากอุดมคติของลู่ฝานก้าวเข้าสู่แดนปราณชีวิตตั้งแต่เนิ่นๆหนทางยังอีกยาวไกล แน่นอนว่าในบรรดานักเรียนของสถาบันสอนวิชาบูวิทยายุทธเหล่านี้สูงมากแล้วเทียบกับนักเรียนที่มีวิทยายุทธสูงกว่าเขามีเพียงกำมือหนึ่ง อีกอย่างวิทยายุทธลู่ฝานไม่ใช่แค่พลังปราณเพียงอย่างเดียวแต่เป็นพลังปราณที่ผสมผสานระหว่างพลังชี่และปราณชี่ สำหรับคุณภาพก็แข็งแกร่งกว่าปราณชี่ธรรมดามากนักบูปราณนอกชั้น5คนอื่นๆถ้าไม่มีวิธีการพิเศษไม่มีทางทำได้3กระบวนท่าต่อหน้าลู่ฝานได้เลย เมื่อผลักประตูลู่ฝานก็เดินออกไปมองไปสุดสายตาแม้แต่สายตาก็ดีขึ้นไม่น้อย ขณะที่เพิ่งเดินออกไปลู่ฝานก็เห็นอาจารย์อี้ชิงและคนอื่นๆนั่งอยู่ในกลุ่มเดียวกันราวกับว่ากำลังปรึกษาอะไรกันอยู่ ในที่สุดก็เห็นลู่ฝานฝึกเสร็จออกมาแล้วอาจารย์อี้ชิงยิ้มและบอกว่าลู่ฝานนายออกมาแล้วเหรือปราณนอกชั้น5แล้ววิทยายุทธก้าวหน้าไปได้ไวมาก อาจารย์เต้ากวงยิ้มความก้าวหน้านี้ไม่เพียงแค่รวดเร็วเท่านั้นแต่ยังเป็นการขึ้นสู่ตำแหน่งสูงได้โดยไม่เปลืองแรง ขณะที่ลู่ฝานเพิ่งจะมาถึงคณะหนึ่งเดียวแต่ก็แค่เป็นเพียงแค่เด็กนักเรียนแดนปราณในเฉยๆยังไม่ถึงปีหนึ่งก็เป็นปราณนอกชั้น5แล้วพูดออกไปก็ไม่มีใครเชื่อ อย่างน้อยในความทรงจำของอาจารย์อี้ชิงยังไม่เคยมีสถาบันใดที่สามารถเทียบกับความเร็ววิทยายุทธของลู่ฝานได้เป็นเช่นนี้ต่อไปรอจนถึงปีหน้าลู่ฝานต้องเข้าสู่แดนปราณชีวิตไปแล้วเหรอ อาจารย์อี้ชิงยิ้มและกล่าวว่าลู่ฝานรักษาความเร็วในการฝึกวิทยายุทธของตอนนี้ไว้จะต้องรักษาไว้เรียบร้อยแล้วในเมื่อนายก็ฝึกเสร็จออกมาแล้วต่อมาพวกเราก็มาปรึกษากันหน่อยในเรื่องของเหรียญทอง ลู่ฝานคิดได้ทันทีจริงสิเขาชนะสถาบันมากมายทุกครั้งที่แข่งก็จะได้เหรียญทองกลับมาคณะหนึ่งเดียวตอนนี้ก็สะสมได้มากแล้ว อาจารย์เต้ากวงพูดว่าพวกเราหมายถึงคือรวมเหรียญทองทั้งหมดนี้หน่อยกลั่นออกมาเป็นหุ่นเชิดโลหะพวกฮานเฟิงกินยาการย่อยยาต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งพลังบนเหรียญทองไม่สามารถใช้ได้ชั่วคราววางไว้ตรงนั้นก็เสียดายดังนั้นกลั่นให้เป็นหุ่นเชิดจึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดลู่ฝานนายคิดว่าอย่างไร ลู่ฝานกล่าวด้วยความเซอร์ไพรส์ยังสามารถกลั่นให้เป็นหุ่นเชิดได้ด้วยเหรอ ฮานเฟิงกล่าวได้แน่นอนศิษย์น้องลู่ฝานพวกเราคณะหนึ่งเดียวไม่นานก็จะมีหุ่นเชิดโลหะแล้วคิดดูก็ตื่นเต้นนะฮ่าฮ่า บทที่372อาจารย์อี้ชิงลูบท้องและกล่าวว่าลู่ฝานนายมีความคิดเห็นไหม ลู่ฝานพยักหน้ากล่าวไม่มีครับสามารถกลั่นออกมาเป็นหุ่นเชิดได้ดีที่สุดอยู่แล้ว อาจารย์เต้ากวงยิ้มกล่าววางใจได้กลั่นหุ่นเชิดออกมาจะต้องทำให้พวกนายอึ้งแน่นอนจากนั้นพวกนายออกไปต่อสู้ก็จะมีตัวช่วยแล้ว ผู้คนยิ้มอย่างร่าเริงอาจารย์เต้ากวงและอาจารย์อี้ชิงทั้งสองก็หัวเราะกันอย่างคนเจ้าเล่ห์และไม่รู้ว่ากำลังคิดอะไรอยู่ ลู่ฝานไม่สนใจอะไรมากมายยังไงซะเขาก็ดูดซับพลังจากเหรียญทองก้อนหนึ่งมาแล้วพลังเช่นเดียวกันสำหรับประสิทธิภาพของเขาจะต้องไม่มากเท่าของเดิมแล้ว มอบให้พวกศิษย์พี่ก็ดีทำเป็นหุ่นเชิดก็ได้ล้วนแล้วเป็นทางเลือกที่ไม่เลว ลู่ฝานต่อไปก็ต้องไปคณะบางเหินครั้งนี้เหล่าศิษย์พี่ไปกับนายนายมีแผนอะไรไหม ลู่ฝานพูดเบาๆว่าผมอยากหาทางแก้ไขการต่อสู้อย่างรวดเร็วงั้นก็ท้าประลองกับทั้งสองคณะเลยเป็นอย่างไรด้วยทีเดียว ฮานเฟิงและคนอื่นๆได้ยินก็อึ้งศิษย์พี่ฮานเฟิงกล่าวอุทานออกมาว่าอะไรนะศิษย์น้องลู่ฝานนายอยากท้าประลองกับสองคณะงั้นเหรอด้วยทีเดียวคณะบางเหินและคณะกระบี่ ลู่ฝานพยักหน้ากล่าวใช่แล้วหรือว่าไม่ได้จะต้องต่อสู้ไปทีละคณะ ลู่ฝานแอบคิดในใจถ้าเขาไม่ลุยเดี่ยวกับทั้งสามคณะความมั่นใจที่จะทำสำเร็จมีไม่มากเขาอยากทำอย่างนั้นจริงๆต่อสู้ทั้งสามคณะที่เหลือในคราวเดียวจริงๆต่อสู้ให้เสร็จเร็วจบเร็วๆกลับบ้านเร็วๆไปช่วยตระกูลกำจัดตระกูลโม่นี่ก็คือความคิดของเขา แน่นอนสิ่งเหล่านี้ไม่คุ้มที่จะบอกเล่าเรื่องราวให้คนนอกรับรู้ ฉู่สิงกลืนน้ำลายเขาตกใจกลัวความคิดของลู่ฝานจริงๆ สถาบันสอนวิชาบูก่อนหน้านี้ไม่เคยได้ยินมาก่อนนะว่าคณะไหนขณะที่อยู่ในศึกชิงอันดับจะท้าประลองสองคณะพร้อมกัน ฉู่สิงกล่าวช้าๆศิษย์น้องลู่ฝานทำเช่นนี้จะมีความเสี่ยงไหมพี่รู้ว่านายสุดยอดมากแต่ศิษย์พี่ใหญ่ไม่ออกมาต่อสู้อาศัยพวกเราท้าประลองสองคณะใหญ่ประเมินดูท่าจะยากนิดหน่อยนะ ฉู่เทียนที่อยู่ข้างๆกล่าวผมรู้สึกว่าลองดูได้ความภาคภูมิใจที่หายากในชีวิตศิษย์น้องลู่ฝานถ้านายกล้าทำศิษย์พี่ก็จะบ้าไปกับนาย ฮานเฟิงพูดเรื่อยเปื่อยประลองกับทั้งสองคณะสมควรแล้วที่แพ้ถ้าชนะก็สุดยอดโดยสิ้นเชิงเลยทำได้ทำได้ หลังจากใจเย็นลงมาฮานเฟิงก็ตบไหล่ลู่ฝานและพูดว่าศิษย์น้องลู่ฝานทำได้ศิษย์พี่ก็จะบ้าไปกับนายแต่นายคิดจะไปต่อสู้กับพวกเขาที่ไหน ลู่ฝานอ้าปากเรื่องนี้เขาก็ไม่คิดมาก่อน ที่คณะของพวกเขาดีไหม ฮานเฟิงรีบส่ายหน้าและกล่าวทันทีไม่ได้ถ้าที่ฐานทัพของพวกเขาอัตราการชนะของเราก็จะต่ำกว่ามากแม้ว่าเป็นการเชิญเพียงครั้งเดียวในการประลองการต่อสู้กับทั้งสองคณะในสถานที่แห่งนี้แน่นอนว่าต้องให้เราเป็นคนเลือกไม่มีใครพูดอะไรพวกเราก็หาสถานที่ดีๆสักแห่งถ้าให้ดีก็เป็นที่ที่รับประกันว่าเราจะต้องชนะได้ พูดจบฮานเฟิงกับฉู่สิงฉู่เทียนทั้งสามคนพยักหน้าพร้อมกัน ในเวลานี้ศิษย์พี่ใหญ่ก็มาหาอย่างงอนแง่นเมื่อนั่งก้นลงถึงเก้าอี้ลั่นดังเอียดศิษย์พี่ใหญ่หัวเราะเหอะๆและพูดว่าคุยอะไรอยู่ ฮานเฟิงกล่าวศิษย์พี่ใหญ่พวกเรากำลังท้าประลองคณะอื่นที่ว่าพวกเราจะต่อสู้กันตรงไหนดี ศิษย์พี่ใหญ่ถามด้วยความสับสนเล็กน้อยท้าประลองเหรอนายกำลังล้อเล่นอยู่ใช่ไหมไม่ใช่ว่าเราไปท้าประลองคณะอื่นหรอกเหรอทำไมยังต้องมีการท้าประลองล่ะ ฉู่สิงที่อยู่ข้างๆอธิบายน้อยทันใดนั้นศิษย์พี่ใหญ่มองไปที่ลู่ฝานด้วยใบหน้าแปลกๆและกล่าวว่าศิษย์น้องลู่ฝานพี่คิดเสมอว่านายมีความกล้ามากไม่คิดว่านายจะมีความเด็ดเดี่ยวได้ขนาดนี้เชิญประลองสองคณะในครั้งเดียวเหตุการณ์ที่ครึกครื้นยิ่งใหญ่เช่นนี้พี่ก็อยากเข้าร่วมแล้วสถานที่ต่อสู้เหรอพี่รู้สถานที่ดีๆแห่งหนึ่งพวกนายจะไปดูกันหน่อยไหม บทที่373ฮานเฟิงรีบพูดว่าที่ไหนศิษย์พี่ใหญ่พี่บอกให้เข้าใจหน่อย ศิษย์พี่ใหญ่หัวเราะเหอะๆและกล่าวว่าจวนร้างแห่งหนึ่งจวนที่ใหญ่มากๆอยู่ที่เขาอี้หลิงเทือกฉิงเทียนพวกนายจะไปดูกันหน่อยไหม ลู่ฝานถามว่าที่นั่นดีไหมทำไมที่นั่นถึงเหมาะกับการต่อสู้ของเราล่ะ ศิษย์พี่ใหญ่ยิ้มกล่าวรอให้พวกนายไปดูก็จะรู้ไม่ใช่คนคณะหนึ่งเดียวของพวกเราไปถึงที่นั่นจะปรับตัวเข้ากับที่นั่นได้ยากมาก ลู่ฝานและคนอื่นๆมองหน้ากันด้วยสีหน้าที่งงงวย ฮานเฟิงกล่าวงั้นก็ได้ตอนนี้เราไปกันไปดูกัน ศิษย์พี่ใหญ่ยิ้มและกล่าวได้ไม่มีปัญหาพวกนายรอพี่แป๊บหนึ่งที่จะไปเอาของออกมาจะทำให้เราสามารถไปถึงที่นั่นได้เร็วหน่อย พูดจบศิษย์พี่ใหญ่หันหลังกลับไปหยิบของไม่นานนักก็เห็นศิษย์พี่ใหญ่เดินกลับมาพร้อมกับถือเข็มทิศ เข็มทิศหินขนาดใหญ่นั้นเพียงพอสำหรับคนสองคนที่จะยืนอยู่ได้และถูกศิษย์พี่ใหญ่โยนลงไปที่พื้นโดยตรง หัวเราะเยาะศิษย์พี่ใหญ่กล่าวนี่คือสิ่งของที่ขุดขึ้นมาจากจวนร้างนั่นใช้มันก็สามารถผ่านไปได้โดยตรงมาพวกนายมาทีละคนฉีดเข้าพลังปราณก็สามารถผ่านไปได้แล้ว ฮานเฟิงเดินมาตรงหน้าเป็นคนแรกและคอยสัมผัสจากนั้นก็ฉีดเข้าพลังปราณ ทันใดนั้นร่างของฮานเฟิงก็หายไปศิษย์พี่ใหญ่พูดอย่างสงบนิ่งยังสามารถใช้ได้จริงด้วยคนถัดไป ยังสามารถใช้ได้จริงด้วยคืออะไรลู่ฝานพูดด้วยเหงื่อเย็นเฉียบ ศิษย์พี่ใหญ่กล่าวทีเดิมก็ยังไม่เคยใช้พี่ก็เอามาลองดูสักหน่อย ทันใดนั้นลู่ฝานฉู่สิงฉู่เทียนสีหน้าก็ดูแปลกไปยังดีที่พวกเขาไม่ใช่คนแรกที่ไปนี่เกือบจะกลายเป็นตัวทดลองแล้ว ฉู่เทียนลู่ฝานฉู่สิงทั้งสามคนก้าวไปข้างหน้าทีละคน หลังจากแสงวิบวับหนึ่งลู่ฝานมาถึงที่ที่ไม่คุ้นเคยเงยหน้าขึ้นมองตรงหน้าเป็นพื้นที่กว้างมีจานนับไม่ถ้วนลอยอยู่ดั่งท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวและพวกเขาทั้งหมดต่างก็ยืนอยู่บนจาน แสงรอบๆยังคงสว่างก้มหน้ามองเห็นเพียงแค่นกบินอยู่ในเมฆ ลู่ฝานตกตะลึงทันทีตอนนี้พวกเขายืนอยู่บนฟ้าหรือ ศิษย์พี่ใหญ่ก็เข้ามาแล้วฮานเฟิงตะโกนเรียกเสียงดังอยู่ตรงหน้าว่าศิษย์พี่ใหญ่ที่นี่มันที่บ้าๆอะไรกันที่แน่ใจว่าเป็นโจรรกร้างใช่ไหมทำไมผมรู้สึกเหมือนพวกเราอยู่บนฟ้าเลยล่ะ ศิษย์พี่ใหญ่กล่าวอย่างนิ่งสงบว่าใครบอกนายแล้วว่าโจรจะต้องอยู่บนพื้นดินที่นี่เดิมทีเป็นโจรลอยฟ้าที่สมบูรณ์แบบหลังจากที่ถูกทำลายแตกกระจัดกระจายก็กลายเป็นเช่นนี้พวกนายดูจานใหญ่ข้างล่างดูเหมือนเป็นสถานที่ต่อสู้ที่สมบูรณ์แบบไหม ผู้คนก้มหน้าไปมองเป็นไปตามที่คิดไว้ที่นั่นมีจานขนาดใหญ่มหึมาหนึ่งชิ้นแผ่กระจายแสงสว่างไสว สถานที่ไม่เลวแต่พวกเรามีข้อใดเปรียบอะไรล่ะฮานเฟิงรีบถาม ศิษย์พี่ใหญ่ยิ้มและกล่าวนายลองใช้พลังปราณเล่นๆดู ฮานเฟิงได้ยินคำพูดและปล่อยพลังปราณทันใดนั้นฮานเฟิงก็รู้สึกได้ถึงพลังอันน่าสะพรึงกลัวพุ่งเข้ามาในสมองทำให้เขาปวดหัว คุณพระนี่คืออะไรศิษย์พี่กล่าวโจรต้องห้ามขอเพียงแค่ใช้พลังอะไรก็ได้ที่นี่ล้วนแล้วจะถูกห้ามการโจมตีเช่นนี้ ลู่ฝานก็ลองดูทันใดนั้นก็รับรู้ได้ถึงวิธีโจมตีที่ต้องห้าม แม้ว่าลู่ฝานเข้าใจแล้วอุทานออกมาว่าวิธีโจมตีเช่นนี้ทำไมมีความรู้สึกเหมือนเราฝึกฝนเพลงเต๋าหนึ่งเดียวเลย ศิษย์พี่ใหญ่หัวเราะเหอะๆและกล่าวว่าถูกต้องแล้วเป็นเช่นนี้แหละสถานที่ดีใช่ไหมล่ะ ลู่ฝานยิ้มและพยักหน้าหลังจากที่ฉู่สิงฉู่เทียนลองดูก็ยิ้มและพยักหน้าเป็นสถานที่ที่ดีจริงดีจริง ฮานเฟิงมองไปรอบๆทันใดนั้นก็กล่าวด้วยสีหน้าที่แปลกไปที่นี่ไม่เลวเลยแต่พวกเราจะกลับยังไงแล้วจานละมันไม่ได้มาพร้อมกับเรา ทันใดนั้นรอยยิ้มของลู่ฝานและคนอื่นๆก็หยุดนิ่งลง บทที่374ใช้เวลาไป2วันเต็มๆลู่ฝานและคนอื่นๆถึงจะกลับมาถึงคณะหนึ่งเดียว แม้แต่ออกมาจากจวนลอยฟ้าเท่านั้นก็ใช้เวลาไป1วันลู่ฝานต้องการจะพูดอะไรบางอย่างศิษย์พี่ใหญ่หลอกลวงคนอย่างเต็มที่เลยจริงๆสถานที่บ้าๆนี่คิดไม่ถึงว่าทางออกซ่อนความลับขนาดนี้สุดท้ายก็กระโดดออกมากลางฟ้าแม้ว่าความสูงไม่สามารถฆ่าคนตายได้แต่เนื่องจากต้องการทะลวงค่ายกลของจวนดูแล้วค่อนข้างน่ากลัวเชียว อย่างน้อยขณะที่ฮานเฟิงกำลังทะลวงค่ายกลก็ตกใจร้องห่มร้องไห้เหมือนผีสางเพราะเมื่อมองเข้าไปข้างนอกในค่ายกลก็สูงตระหง่านเชียวละ ท่ามกลางสายตาผู้คนและที่ดูหมิ่นศิษย์พี่ใหญ่ทำได้เพียงหัวเราะเห่อๆกลับมาถึงคณะหนึ่งเดียวผู้คนก็พักผ่อนกันหนึ่งคืนวันต่อมาศิษย์พี่ฮานเฟิงก็นำจดหมายท้าประลองที่เขียนเสร็จแล้วเอาไปให้คณะบางเหินและคณะกระบี่ ด้วยคารมคมคายในการด่าคนอย่างรุนแรงของศิษย์พี่ฮานเฟิงให้เขาทำหนังสือท้าประลองอีกฝ่ายซึ่งเป็นการดีที่สุด สิ่งเดียวที่กังวลก็คือศิษย์พี่ฮานเฟิงด่าแรงเกินไปเท่าหากถูกคนทุบตีตายที่หน้าคณะก็ไม่ดีแล้ว ดังนั้นก่อนเดินทางศิษย์พี่ฉู่สิงถามศิษย์พี่ฮานเฟิงโดยเฉพาะไม่กี่คำ เงินส่วนตัวของนายซ่อนไว้ที่ไหนแล้วจุลภาคจุลภาคหนึ่งวันต่อมาทั้งสถาบันสอนวิชาบูก็ดุเดือด คณะหนึ่งเดียวท้าประลองคณะบางเหินและคณะกระบี่สองคณะใหญ่ ด้วยพลังของคณะเดียวท้าประลองสองคณะมันเป็นเรื่องราวที่แปลกและมหัศจรรย์ตั้งแต่โบราณมา เหล่านักเรียนของสองคณะใหญ่คณะบางเหินคณะกระบี่กำลังจะโกรธจนระเบิดแล้ว เหยียดหยามนี่คือการเหยียดหยามอย่างโจ่งแจ้งเหล่านักเรียนกลุ่มหนึ่งของคณะบางเหินแทบจะตะโกนไปตามถนนสายหลักและตรอกเล็กซอยน้อย นักเรียนอีกกลุ่มหนึ่งของคณะกระบี่ก็ได้เตรียมตั้งทีมท้าทายคณะหนึ่งเดียวแล้ว ดูถูกคณะกระบี่ของพวกเขาขนาดนี้พวกเขาเตรียมพร้อมที่จะต่อสู้อย่างเอาเป็นเอาตายกับคณะหนึ่งเดียว โดยเฉพาะไอ้เวรนั่นฮานเฟิงแห่งคณะหนึ่งเดียวขณะที่เขามานัดต่อสู้ใบหน้าที่หยิ่งผยองนั่นที่เหลือก็แค่อึหน้าประตูคณะกระบี่เท่านั้นแหละ อาจารย์ของสองคณะใหญ่ว่ากันว่าต่างก็ปิดประตูห้องด่าทั้งคืน แม้แต่อาจารย์เสวียนเจินแห่งคณะกระบี่ที่นิสัยดีมาตลอดก็โมโหทุบของไปไม่น้อยของมีค่าเสียหายมากมาย เหล่านักเรียนจากคณะอื่นๆก็มาดูเรื่องตลกกันอย่างสนุกสนาน ได้ข่าวบ้างไหมคณะหนึ่งเดียวท้าทายคณะใหญ่สองคณะอย่างคณะบางเหินกับคณะกระบี่อย่างกำเริบศิษย์บอสาร ฮ่าฮ่าได้ข่าวอยู่แล้วและมีดราม่าให้ดูแล้วว่ากันว่าเหล่านักเรียนคณะบางเหินกับคณะกระบี่ต่างก็โกรธจนระเบิดไปแล้วประกาศศักดาว่าจะทำลายคณะหนึ่งเดียว ทำลายคณะหนึ่งเดียวเหรองั้นเป็นไปไม่ได้เด็ดขาดเหมือนกับว่าคณะหนึ่งเดียวไม่มีอาจารย์คนเขาที่นั่นมีอาจารย์สองคนเชียวนะอย่างมากที่สุดก็คือสั่งสอนคนของคณะหนึ่งเดียวบนสังเวียนอย่างโหดเหี้ยม ฉันมองว่าไม่แน่นอนใครสั่งสอนใครยังไม่รู้อีกคณะหนึ่งเดียวลู่ฝานกระบี่โหดเหี้ยมฆ่าอนงท้าประลองเดี่ยวกับยอดฝีมือของคณะฟ้าร้องมีเขาอยู่ก็เทียบได้กับคณะหนึ่งคณะศิษย์พี่ของพวกเขาสองสามคนนะว่ากันว่าความสามารถไม่เลวเลยการต่อสู้ครั้งนี้จะต้องตั้งใจชมให้ดีๆที่นายวิเคราะห์ก็มีเหตุผลนะเมื่อเป็นเช่นนี้คณะหนึ่งเดียวเคล็ดลับนี้โหดเหี้ยมจริงๆหากชนะก็จะเหยียบย่ำคณะกระบี่และคณะบางเหินอยู่ใต้เท้าโดยสมบูรณ์ถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรเดิมทีด้วย1-2หากแพ้ก็เป็นเรื่องที่สมควรอยู่แล้วฉลาดนะสถานที่ตั้งและเวลาประลองฝีมือล่ะใครจะรู้ ว่ากันว่าหลังจากนี้2วันคณะหนึ่งเดียววางเข็มทิศหินไว้ที่เชิงเขาอวีนอซานเหยียบไปก็จะไปถึงที่แล้ว งั้นก็ดีถึงเวลาพวกเราก็ไปแน่นอนอยู่แล้วฮ่าฮ่า บทที่ 375 คณะนานาคณะสงบใจคณะฟ้าร้องคณะกำแหงคณะสิงขอนแม้กระทั่งคณะหยินหยางนักเรียนทั้งหมดต่างก็รอชม ถึงขั้นที่ว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปมีผู้คนมากมายมุ่งหน้าไปยังอวีนอซาน ยังไงซะไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีแรงเดินอย่างลู่ฝานและพวกเขาบางคณะที่ห่างไกลต้องใช้เวลา 2-3 วันเพื่อมาที่นี่พวกเขามาทันก็โชคดีเป็นอย่างยิ่ง เรื่องที่ครั้งนี้คณะหนึ่งเดียวลุยเดี่ยวท้าทายสองคณะใหญ่มันได้กลายเป็นการรวมตัวครั้งใหญ่ของทั้งสถาบันสอนวิชาบู คณะกำแหงขณะที่อาจารย์เซินถูได้รับข่าวนี้ก็ยิ้มไม่หุบเลย ลู่ฝานเจ้าหมอนี่เจ้าหมอนี่เขาทำไมถึงได้กล้าทำเช่นนี้ฮ่าฮ่ามีใจที่กล้าหาญเด็ดเดี่ยว อาจารย์เซินถูหัวเราะจนปากแทบเบี้ยวเดิมทีเขาคิดว่าลู่ฝานเด็กคนนี้ท้าประลองเดี่ยวกับคณะฟ้าร้องก็ใช้อำนาจบาตรใหญ่อย่างไม่มีเหตุผลและกล้าบ้าบิ่นมากแล้ว แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้พวกนั้นมันก็แค่เรื่องเล็กๆคาดว่าอาจารย์ฮั่วซานจะต้องยิ้มอยู่ในตอนนี้เมื่อเทียบการกระทำในตอนนี้ของคณะหนึ่งเดียวเรื่องที่ลู่ฝานทำที่คณะฟ้าร้องเป็นเรื่องที่แตกต่างราวกับฟ้าดินเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเท่านั้น ในคณะฟ้าร้องถนนทุกสายก็มีคอกำลังพูดถึงการเคลื่อนไหวของคณะหนึ่งเดียว เสี่ยวเหวินศิษย์พี่หวังเดินไปที่ไหนต่างก็ได้ยินการสนทนาเกี่ยวกับนักเรียนในสถาบัน ศิษย์พี่หวังเดินไปคุยไปลู่ฝานคนนี้หยุดไม่ได้จริงๆ เสี่ยวเหวินดึงเสื้อผ้าของศิษย์พี่หวังและกล่าวว่าศิษย์พี่พวกเราไปดูกันเถอะ ศิษย์พี่หวังพยักหน้าทันใดนั้นเหมือนกับพบอะไรบางอย่างหันหน้าไปมองเสี่ยวเหวินและกล่าวว่าเอ๋ปกติเธอไม่สนใจการประลองในสถาบันอื่นเลยทำไมครั้งนี้ เสี่ยวเหวินรีบพูดไอ้ยาหายากนะศิษย์พี่ไม่ไปฉันจะไปเองละนะ ศิษย์พี่หวังยิ้มเบาๆไม่พูดอะไรมากคณะสงบใจหลิงเหยาและหมิงจูกำลังฝึกฝนอยู่ด้วยกันหลิงเหยาพูดออกมาว่าศิษย์พี่พี่จะไม่ไปจริงๆเหรอหมิงจูยิ้มกล่าวครั้งนี้ฉันไม่ไปแล้วหลิงเหยาเธอจะไปก็พยายามเต็มที่นะมีเธออยู่อย่างน้อยลู่ฝานสามารถแสดงพละกำลังออกมาได้12ส่วน แก้มของหลิงเหยาแดงเล็กน้อยกล่าวว่างั้นก็ได้ฉันไปกับศิษย์พี่ม่านเหยียนหมิงจูกล่าวพาหลินเซียวววินอไปด้วยหลิงเหยาพยักหน้าอย่างเข้าใจ คณะหยินหยางเอียนชิงมองซิงยวนที่อยู่ตรงหน้าอย่างเงียบๆเอ่ยปากพูดว่าอาจารย์ครั้งนี้ผมไปไม่ได้จริงๆเหรอ ซิงยวนพยักหน้ากล่าววิทยายุทธสำคัญหรือว่าดูการประลองสำคัญครั้งนี้คณะหนึ่งเดียวอวดดีเช่นนี้ไม่ใช่ว่าต้องการประชาสัมพันธ์หรอกเหรอคิดว่าฉันมองไม่ออกจริงๆเหรอพวกเราก็ดันไม่ไปซะงั้นแถมยังให้นักเรียนคนอื่นไปดูผลลัพธ์สิ่งสำคัญตอนนี้ก็คือวิทยายุทธของนายฉันสอนวิชาชุดนี้ให้กับนายนายจะต้องฝึกออกมาให้ได้พอประมาณภายใน3วันเมื่อถึงเวลาไม่ว่าคณะหนึ่งเดียวของเขาดิ้นรนเอาตัวรอดยังไงก็ตามสุดท้ายมันก็จะยังคงพ่ายแพ้ในมือของคณะหยินหยางของเรา เอียนชิงกัดฟันแน่นเงียบไปอยู่นานซิงยวนกล่าวทำไมนายถอยทัพแล้วเหรอ เอียนชิงกัดฟันพูดว่าเปล่าอาจารย์ผมจะกลับไปฝึกฝนวิชา ซิงยวนพยักหน้ากล่าวรู้ก็ดีพอดีฉันก็ขอเตือนนายหน่อยนายยืมมีดมาฆ่าคนแบบนี้เป็นเทคนิคที่ไม่ฉลาดหลักแหลมเอาซะเลยหากว่าลั่วหอยู่ถูกยั่วยวนใจด้วยยาเม็ด10 เม็ดของนายจริงๆนายดูถูกเขาเกินไปแล้ว เอียนชิงตะลึงครู่หนึ่งสุดท้ายก็ไม่ได้พูดอะไรและรีบเดินจากไป สายตาซิงยวนราวกับน้ำแข็งมองดูเงาร่างข้างหลังของเอียนชิงและส่ายหัวเบาๆ จากนั้นซิงหยวนก็พูดว่าให้โม่หยุนเฟยบินเข้ามา เสียงฝีเท้าร่างของโม่หยุนเฟยก็ปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็วในห้องโถงใหญ่คณะหยินหยาง โม่หยุนเฟยคำนับและกล่าวเสียงดังว่าสวัสดีอาจารย์ซิงยวน ซิงยวนยิ้มเบาๆและกล่าวว่าโม่หยุนเฟยตระกูลโม่ของพวกนายสบายดีไหม บทที่376 2วันผ่านไปที่ตีนเขาอวีนอซานเต็มไปด้วยผู้คนมากมาย เข้าแถวให้เรียบร้อยเรียบร้อยเข้าได้ทุกคนคนค่าเข้า1เหรียญเงินแค่1เหรียญเงินเท่านั้น ฮานเฟิงตะโกนสุดเสียงเสียงของเขาดังสนั่นไปทั่วทำให้ทุกคนได้ยินอย่างชัดเจน แค่เหรียญเงินเดียวไม่ขาดทุนไม่โดนหลอกแน่นอนเอามาให้ฉัน1เหรียญเงินแล้วเข้าไปได้เลยเข้าได้ทุกคนทุกคนไม่ต้องเบียดกัน ศิษย์พี่ฮานเฟิงหัวเราะอย่างมีความสุขแล้วเก็บเงินทีละคน เพราะมันสมองแบบเขาจึงสามารถคิดออกได้ว่าเข้าไปดูการประลองที่จวนสวรรค์ต้องจ่ายตังค์ พวกลู่ฝานมองศิษย์พี่ฮานเฟิงหาเงินอย่างตะลึงเวลาแค่ไม่นานเขาทำเงินได้หลายสิบเหรียญทองแล้วมั้ง ศิษย์พี่ฉู่สิงทนดูต่อไปไม่ได้แล้วแอบกลด่าในใจ ฮานเฟิงทำไมนายทำแบบนี้นี่เป็นเพื่อนร่วมสถาบันของนายทั้งนั้น พูดจบศิษย์พี่ฉู่สิงก็ไปเก็บเงินด้วยแค่เหรียญเงินเดียวเองด้านหลังยอมจ่ายเยอะไหมลัดคิวให้พวกนายได้นะ ฉู่เทียนกับลู่ฝานอยากเอามือปิดหน้าตัวเองศิษย์พี่แปลกประหลาดแบบนี้หวังแค่ว่าตัวเองจะหน้าหนาพอ แม้นักเรียนคนอื่นหงุดหงิดใจแต่ก็ไม่สามารถระบายออกมาได้เพราะเป็นตีนเขาของพวกเขาถ้าเกิดเรื่องขึ้นมาคงจัดการไม่ได้แน่นอน สิ่งสำคัญที่สุดคือมาไกลขนาดนี้แล้วถ้าเข้าไม่ได้เพราะเหรียญเงินเดียวมันไม่คุ้มเลย เพราะว่าเหรียญเงินเดียวเองใครๆก็มีภูกอจริงการกำหนดราคาของศิษย์พี่ฮานเฟิงก็สมเหตุสมผลมาก ให้ตายเถอะจู่ๆลู่ฝานรู้สึกว่าศิษย์พี่ฮานเฟิงมีพรสวรรค์ในการหาเงิน ขณะกำลังเก็บค่าตั๋วอย่างมีความสุขไม่ไกลอาจารย์เสวียนเจินคณะกระบี่พาพวกเสวียนเฟิงกลายเป็นลำแสงมาที่นี่ พวกนักเรียนคณะกระบี่ตะโกนเสียงดังอาจารย์เสวียนเจินมาถึงก็ขมวดคิ้วมองแถวยาวเหยียด ศิษย์พี่ฮานเฟิงรีบเดินเข้ามาประสานมือคารวะแล้วพูดว่าอาจารย์เสวียนเจินในที่สุดก็มาแล้วเชิญครับครับขึ้นไปบนเข็มทิศฮวงจุ้ยแล้วจะถึงสถานที่ประลองเลยครับ อาจารย์เสวียนเจินมองฮานเฟิงอย่างราบเรียบการกระทำของคณะหนึ่งเดียวทำให้คนคิดไม่ถึงจริงๆไม่ทำตามกฎระเบียบ ฮานเฟิงหัวเราะแล้วพูดว่าไม่ได้ละเมิดกฎของสถาบันสอนวิชาบูนี่ครับ อาจารย์เสวียนเจินไม่ได้พูดอะไรอีกหันไปมองลู่ฝานแล้วเดินไปบนเข็มทิศฮวงจุ้ย นักเรียนที่กำลังเข้าแถวอยู่ไม่มีใครกล้าพูดสักคำใครกล้าด่าว่าอาจารย์แทรกแถวละเงาของอาจารย์เสวียนเจินหายลับไปจากนั้นนักเรียนชั้นยอดของคณะกระบี่ก็เดินขึ้นไปเช่นกัน ฮานเฟิงรีบพูดรั้งพวกเขาว่าขอโทษด้วยนะอาจารย์เข้าฟรีได้แต่พวกนายต้องจ่ายคนละ1เหรียญเงิน ทันใดนั้นนักเรียนที่โดดเด่นของคณะกระบี่แทบจะระเบิดความโกรธออกมา เสวียนเฟิงเดินเข้ามาพูดว่าเรามาประลองต้องจ่ายเงินเหรอ ฮานเฟิงหัวเราะแล้วพูดว่า1เหรียญเงินขอบใจมากนะไม่งั้นเข้าไม่ได้จะประลองได้ยังไงแค่เหรียญเงินเดียวพวกนายมีใช่ไหม เสวียนเฟิงโมโหจนหัวเราะออกมานักเรียนชั้นยอดของคณะกระบี่พากันมองด้วยสายตาโมโหแล้วชักอาวุธออกมา ขณะเดียวกันนักเรียนคณะกระบี่ในแถวจำนวนไม่น้อยต่างชักอาวุธออกมาเช่นกัน ขอแค่เสวียนเฟิงออกคำสั่งพวกเขาต้องลงมือพร้อมกันแน่นอน เสวียนเฟิงยกมือห้ามพวกเขาเอาเหรียญทองออกมาจากในอกหนึ่งเหรียญยื่นให้ฮานเฟิงแล้วพูดว่าไม่ต้องหาแล้วฉันจะชนะบนเวทีประลองแล้วเอาเหรียญทองเหรียญนี้กลับมาอีก บทที่377ฮานเฟิงเก็บลงกระเป๋าตัวเองทันทีแล้วพูดพึมพำว่าเงินเข้ากระเป๋าฉันแล้วพวกนายคิดจะเอากลับไปอีกไม่มีทางเด็ดขาดโอเคเห็นแก่ที่พวกนายใจกว้างจะให้พวกนายแทรกคิวเข้าไปก่อน เสวียนเฟิงไม่พูดพร่ำทำเพลงหันหลังเดินไปบนเข็มทิศฮวงจุ้ย ไปกันทีละคนจนนักเรียนชั้นยอดของคณะกระบี่หายไปจนหมด ลู่ฝานกับชูเทียนทนดูต่อไปไม่ได้แล้วพวกศิษย์พี่ฮานเฟิงต้องทำให้นักเรียนสถาบันสอนวิชาบูได้รับโทษจนหมดทุกคน ลู่ฝานกับชูเทียนไม่สนใจที่พวกเขาเก็บเงินต่อพากันแทรกแถวเดินขึ้นไปบนเข็มทิศฮวงจุ้ยเข้าไปจวนสวรรค์ วงแหวนแสงลอยอยู่บนท้องฟ้าสดใสทุกสิ่งดูวิจิตรตระการตา ลู่ฝานกับศิษย์พี่ชูเทียนใช้วิชากายพุ่งไปทางข้างหน้ามาถึงวงแหวนแสงขนาดใหญ่ที่อยู่ใกล้กับลานประลองด้านล่างและยืนอยู่ไม่ไกล นักเรียนรอบๆกำลังพูดคุยกันพูดชมอยู่เป็นระยะที่นี่ยอดเยี่ยมมากเป็นสถานที่ฝึกฝนของคณะหนึ่งเดียวใช่ไหม ฉันบอกแล้วว่าคณะหนึ่งเดียวไม่มีทางมีแค่บ้านไม้ที่เขาว่ากันหรอกคณะหนึ่งเดียวมีความลับเยอะแยะตามคาดจริงๆคณะหนึ่งเดียวที่อัศจรรย์จุลภาคจุลภาคได้ยินเสียงพูดคุยเช่นนี้ลู่ฝานกับศิษย์พี่ฉู่เทียนมองหน้ากันแล้วหัวเราะ ดูเหมือนว่าเรื่องนี้ทำถูกแล้วยังช่วยเหลือชื่อเสียงของคณะหนึ่งเดียวด้วยน่าเสียดายอาจารย์อี้ชิงกับอาจารย์เต้ากวงไปวุ่นอยู่กับเรื่องหุ่นเชิดไม่งั้นถ้าพวกเขาได้ยินเรื่องแบบนี้ต้องดีใจมากแน่นอน ฉู่เทียนยิ้มแล้วพูดว่าฉันเดาได้เลยว่าเมื่อถึงปีหน้าในคนพวกนี้ถ้ามีคนโอนย้ายเข้ามาในคณะหนึ่งเดียวของเรารู้ว่าคณะหนึ่งเดียวของเรามีแต่บ้านไม้จริงๆจะมีสีหน้าเป็นยังไง สีหน้าหลากหลายแน่นอนลู่ฝานยิ้มแล้วเอ่ยขึ้นรอยยิ้มของทั้งสองคนอยู่ที่นักเรียนคนอื่นดูโอ้อวดชัดๆหลิงเหยาที่อยู่ในกลุ่มคนก็พูดชมว่าโหที่แท้คณะหนึ่งเดียวมีลานฝึกบูที่ยอดเยี่ยมขนาดนี้ด้วยทำไมลู่ฝานไม่บอกฉันเลย ม่านเหยียนที่อยู่ข้างๆยิ้มแล้วพูดว่าเธอยังไม่ได้เป็นฝั่งเป็นฝาเลยก็อยากรู้ทุกอย่างของเขาแล้วเหรอเร็วไปหน่อยมั้งหลิงเหยาพูดอย่างเขินอายศิษย์พี่ล้อฉันอีกแล้วม่านเหยียนส่ายหน้าพูดว่าเปล่าฉันอิจฉาเธอไงเธอดูสิคนคณะบางเหินก็มาแล้ว แสงไม่กี่แสงปรากฏขึ้นนักเรียนชั้นยอดของคณะบางเหินเข้ามาในจวนสวรรค์คนที่นำมาคืออาจารย์เมื่องอเวนอ ลั่วหอยู่และคนอื่นที่อยู่ข้างหลังมีสีหน้าอึมครึมเห็นได้ชัดว่าตอนพวกเขาเข้ามาต้องโดนศิษย์พี่ฮานเฟิงล็อกตัวเพื่อเอาหนึ่งเหรียญเงินแน่นอนเห็นสีหน้าอึมครึมขนาดนี้อาจจะไม่ใช่แค่ เมื่อเข้ามาอาจารย์เมื่องอวีนอพาพวกลั่วหอยู่หอมายังหน้าลานประลองบู เมื่องอวิเอนอมองซ้ายมองขวาพูดเย็นชาว่าคณะหนึ่งเดียวมีสถานที่แบบนี้ด้วยหลายปีมานี้ฉันไม่รู้เลยสักนิดซ่อนไว้มิดชิดจริงๆอ้อไม่สิทำไมที่นี่ยังมีพลังแปลกๆอาจารย์เมื่องอวิเอนอสัมผัสได้ถึงสติที่ถูกปะทะจึงขมวดคิ้วขึ้น พวกลั่วหอยู่ที่อยู่ด้านหลังคิดว่าเมื่องอวิเอนอพูดว่าคณะหนึ่งเดียวมีการดักซุ่มโจมตี ลั่วหอยู่สะบัดพัดแล้วพูดว่าคือไม่ว่าคณะหนึ่งเดียวมีวิธีอะไรวันนี้ต้องทำให้พวกเขาขายหน้าต่อหน้าทุกคน อาจารย์เมื่องอวิเอนอพยักหน้าเบาๆนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเธอต้องเรียกลั่วหอยู่กลับมา ขณะนั้นมีแสงที่ดูพิเศษปรากฏขึ้นมาเงาคนคนหนึ่งไม่ได้ยืนบนวงแสงเหมือนคนอื่นแต่กลับลอยอยู่อากาศเวิ้งว้าง ท่านผู้อำนวยการเมื่องอวิเอนอส่งเสียงออกมาอย่างตกใจทำไมท่านผู้อำนวยการก็มาที่นี่ด้วย บทที่378ท่านผู้อำนวยการเทียนหยาจือยืนอยู่อากาศเวิ้งว้างก้มหน้ามองทุกสิ่งบริเวณรอบๆเป็นสถานที่ที่ดีพลังงานที่แข็งแกร่งเดิมทีที่นี่คงเป็นจวนของเซียนบำเพ็ญชี่สินะ ท่านผู้อำนวยการหัวเราะเบาๆเหาะลงมาข้างล่างเขาเหาะลงมาข้างลู่ฝานท่ามกลางสายตาตกตะลึง ลู่ฝานมองท่านผู้อำนวยการที่อยู่ข้างๆอย่างตกตะลึงท่านผู้อำนวยการยิ้มแล้วพูดว่าลู่ฝานตอนนี้นายกล้าขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่นายมาถึงสถาบันสอนวิชาบูเหมือนว่ามีเรื่องเยอะขึ้นเรื่อยๆลู่ฝานพูดอย่างเหนื่อยใจว่าท่านผู้อำนวยการผมไม่ได้ชอบก่อเรื่องแต่มีบางเรื่องที่ไม่ทำก็ไม่ได้ ท่านผู้อำนวยการพูดว่าฉันรู้เรื่องแล้วอี้ชิงกับเต้ากวงคนเป็นครูทำไมถึงไม่ได้เรื่องแบบนี้เรื่องใหญ่ขนาดนี้เขากลับปล่อยให้นักเรียนแบบพวกนายจัดการ ลู่ฝานพูดว่าท่านผู้อำนวยการท่านจะบอกว่าคณะกระบี่กับคณะบางเหินจะลงมือกับพวกเราเหรอครับ ท่านผู้อำนวยการพยักหน้าเบาๆแล้วพูดว่าพวกนายทำแบบนี้ถือว่าล้ำเส้นพวกเขาจะจัดการพวกนายก็มีเหตุผลถ้าแอบลอบโจมตีก็คงไม่มีอะไรเทียนฉีจะช่วยพวกนายจับตาดูอย่างน้อยก็ปกป้องชีวิตพวกนายได้แต่ถ้าอยู่บนลานประลองไม่พูดถึงเรื่องความเป็นตายพวกเขาใช้วิธีไม่ดีนิดหน่อยเพื่อฆ่าพวกนายอาจารย์พวกนายก็ไม่อยู่ด้วยจะเอายังไงดี สีหน้าของลู่ฝานกับฉู่เทียนเปลี่ยนไปเล็กน้อย ท่านผู้อำนวยการยิ้มแล้วพูดว่าแน่นอนว่าฉันหวังว่าจะไม่มีใครทำแบบนี้ในสถาบันสอนวิชาบูเพราะที่สถาบันสอนวิชาบูไม่มีคนตายตอนประลองมาหลายปีแล้วแต่ครั้งนี้ไม่เหมือนกันอาจารย์ของพวกนายไม่ใส่ใจแต่ฉันต้องจับตาดูแค่ฉันโผล่ออกมาทุกคนจะไม่ทำเกินไปนายดูสีหน้าของพวกเขาก็รู้แล้ว ลู่ฝานรีบมองดูเป็นเช่นนั้นจริงๆอาจารย์เสวียนเจินคณะกระบี่อาจารย์เมื่องอวิเอนอคณะบางเหินต่างมีสีหน้าเปลี่ยนไป นักเรียนคนอื่นมองลู่ฝานกับท่านผู้อำนวยการคุยกันอย่างสบายๆด้วยสีหน้าตกใจ จริงๆแล้วท่านผู้อำนวยการผู้สูงสุดของสถาบันสอนวิชาบูการมีอยู่ในตำนานท่านผู้อำนวยการ ที่นักเรียนและครูนับไม่ถ้วนเลื่อมใสกลับยืนคุยกับลู่ฝานอย่างสนิทสนม พวกเขารู้สึกมึนงงโมโหและอิจฉาริษยาถึงลู่ฝานเป็นศิษย์ที่ยอดเยี่ยมแต่ทำไมท่านผู้อำนวยการ ถึงให้ความสำคัญกับเขาเป็นพิเศษ สายตาของลั่วหอยู่และเสวียนเฟิงเย็นชาเป็นอย่างมาก นักเรียนยอดเยี่ยมของคณะเหมือนกันแต่พวกเขาไม่เคยคุยกับท่านผู้อำนวยการ อย่างสนิทสนมแบบนี้เลย จู่ๆมีคนจำนวนไม่น้อยถกเถียงกันเสียงเบา ท่านผู้อำนวยการได้รับลู่ฝานเป็นศิษย์ใช่ไหม เป็นไปได้นะไม่งั้นทำไมผลการฝึกตนของลู่ฝานคงไม่เร็วขนาดนี้ พระเจ้างั้นแสดงว่าลู่ฝานจะเป็นศิษย์พี่ใหญ่ของทั้งสถาบันสอนวิชาบูแล้วสิ จุลภาคจุลภาคท่านผู้อำนวยการสะบัดมือนิ่งๆเขานั่งลงบนเก้าอี้ขนาดใหญ่ที่ปรากฏอยู่ด้านหลังเขา ท่านผู้อำนวยการพูดช้าๆว่าลู่ฝานในเมื่อฉันมาแล้วงั้นการประลองครั้งนี้พวกนายต้องสู้ให้ดีหน่อยอย่าทำให้ฉันผิดหวัง ท่านผู้อำนวยการชี้ไปที่อกลู่ฝานลู่ฝานรู้สึกว่าปราณที่อกงามอย่างต่อเนื่องในตัวรวดเร็วขึ้นไม่น้อย ท่านผู้อำนวยการแววตาเป็นประกายเผยรอยยิ้มบางๆจากนั้นเสียงท่านผู้อำนวยการดังขึ้นข้างหูลู่ฝาน การทำความเข้าใจของนายไม่เลวจริงๆลู่ฝานฉันชอบนายขึ้นเรื่อยๆแล้ว ลู่ฝานอมยิ้มไม่พูดอะไรยืนอยู่ที่เดิมเงียบๆคนที่เข้ามาเยอะขึ้นเรื่อยๆไม่นานอาจารย์เซินถูคณะกำแหงอาจารย์อูโฉวอคณะสงบใจอาจารย์ฮั่วซานคณะฟ้าร้องอาจารย์ชีหลินคณะสิงขอนก็พากันมาถึงที่นี่ บทที่379สีหน้าของอาจารย์พวกนี้ดูสดใสมากพวกเขามาดูเรื่องสนุกแน่นอนว่ายิ่งคึกคักยิ่งสนุกโดยเฉพาะอาจารย์เซินถูเมื่อมาถึงก็พาพวกเฉียวเซวียนมาฝั่งลู่ฝาน อาจารย์เซินถูตบหลังลู่ฝานแล้วพูดว่าลู่ฝานฉันเป็นกำลังใจให้นายการท้าประลองครั้งนี้มีความหึกกอฮิมอต้องสู้ให้ดีหน่อยรู้ไหม ลู่ฝานจะพูดอะไรได้อีกทำได้เพียงพยักหน้า อาจารย์เซินถูเพิ่งเห็นท่านผู้อำนวยการ เขาทำสีหน้าทะเล้นแล้วเอาเก้าอี้ออกมานั่งข้างท่านผู้อำนวยการ ท่านผู้อำนวยการ มองเซินถูอย่างราบเรียบพูดอย่างสงสัยว่าผลการฝึกตนของนายก้าวหน้าขึ้นไม่น้อย เจออะไรดีๆเหรอ อาจารย์เซินถูหัวเราะคิกคักผมมีความสุขและโชคดีจะไม่เจออะไรดีๆได้ไงล่ะแต่ไม่บอกนายหรอก ท่านผู้อำนวยการ สายหน้าเซินถูดีทุกอย่างแต่ปากไม่มีหูรูดพูดกับเขาแล้วไม่มีความอดทนก็ไม่ไหวจริงๆ อาจารย์คนอื่นต่างพากันนั่งลงและทำความเคารพท่านผู้อำนวยการ เล็กน้อย อาจารย์อูโฉวอมานั่งฝั่งลู่ฝานแม้ไม่พูดอะไรสักประโยคแต่ในแววตาเต็มไปด้วยการให้กำลังใจ ไม่มีใครเข้ามาแล้วฮานเฟิงกับชูสิงก็รีบกลับมา เห็นได้ชัดว่าทั้งสองคนได้เงินมาไม่น้อย ดูมีสง่าราศีฮานเฟิงหัวเราะเสียงดังชูสิงตบกระเป๋าตรงเอวแล้วฮัมเพลง ทั้งสี่คนยืนด้วยความสงบ ทุกคนรอให้มีคนประกาศเริ่มมองไปรอบๆ ขณะนั้นชูเทียนผลักฮานเฟิงแล้วพูดว่าฮานเฟิงไปประกาศเริ่ม ฮานเฟิงชี้ตัวเองแล้วพูดว่าทำไมเป็นผมล่ะ ชูเทียนพูดว่าเราไม่มีครูสักคนอาจารย์ก็ไม่อยู่ศิษย์พี่ใหญ่ยังนอนไม่ตื่นนายเสียงดังสุดถ้าไม่ใช่นายจะเป็นใครอีกรีบขึ้นไปใช่สิฉันให้นายเตรียมเอกสารความเป็นตายนายเตรียมเรียบร้อยหรือยัง ฮานเฟิงรีบเอากระดาษออกมาแล้วเด้งตัวขึ้นมาบนวงกลมขนาดใหญ่ สายตาของทุกคนมองไปยังฮานเฟิงบางคนพูดเบาๆว่าเขาขึ้นไปทำไมครูของคณะหนึ่งเดียวล่ะ ฮานเฟิงพูดเสียงดังว่าเออคณะหนึ่งเดียวของฉันไม่มีครู ดังนั้นวันนี้ฉันเป็นคนประกาศเริ่ม นักเรียนทุกคนอาจารย์และครูทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ลานประลองบู๊เหรียญเงิน ก่อนอื่นต้องขอบคุณเหรียญเงินของทุกคน เพราะทุกคนทำให้ฉันมีเงินไปหาศิษย์น้องหญิง ขอบคุณทุกคน ขณะนั้นสีหน้าของลู่ฝานชูสิงกับชูเทียนเหมือนโดนคนเตะไม่สู้ดีเป็นอย่างมาก ชูเทียนพูดว่าฉันเสียใจแล้วและไม่น่าให้เขาขึ้นไปประกาศเลย ลู่ฝานพูดว่าเสียใจก็เปล่าประโยชน์ฮานเฟิงหัวเราะเสียงดังสีหน้าของอาจารย์ครูและนักเรียนคนอื่นไม่สู้ดีเป็นอย่างมาก อาจารย์เมื่องอวิเหนอพูดด้วยสีหน้าเย็นชาไอ้ปัญญาอ่อนทำไมสถาบันสอนวิชาบูถึงมีนักเรียนไม่เอาไหนแบบนี้ หัวเราะอยู่ครู่หนึ่งฮานเฟิงจึงเอาเอกสารความเป็นตายในมือขึ้นมาโอเคไม่พูดไร้สาระแล้วเอกสารความเป็นตายอยู่นี่ทุกคนรีบมาลงชื่อเถอะอย่าเสียเวลา พูดพลางฮานเฟิงสะบัดมือเอาเอกสารความเป็นตายออกไปเอกสารแต่ละใบร่วงลงในมือของนักเรียนชั้นยอดของคณะกระบี่และคณะบังเหิน การกระทำแบบนี้ทำให้คนเปลี่ยนความคิดใหม่ขนาดลั่วหอยู่กับเสวียนเฟิงยังแววตาเป็นประกาย เซ็นเอกสารความเป็นตายเสร็จเรียบร้อยทุกคนพากันโยนกลับไปอย่างไม่พอใจ ฮานเฟิงรับเอกสารมายัดเข้าไปในเป้ากางเกงอย่างลวกๆพูดเสียงดังว่าการต่อสู้จัดอันดับคณะหนึ่งเดียวประลองกับคณะกระบี่และคณะบังเหินเริ่มได้ เซียนบูทะลวงชั้นฟ้าบทที่380เมื่อฮานเฟิงพูดจบนักเรียนที่มาดูต่างส่งเสียงเชียร์ออกมา ทุกคนก็ตะโกนเสียงดังจัดการคณะกระบี่เอาชนะคณะบังเหิน คณะหนึ่งเดียวฉันชอบพวกนายจุลภาคจุลภาคคนพวกนี้เป็นนักเรียนคณะอื่นอย่างไม่ต้องสงสัย ที่เรียกว่าดูแห่ศพไม่กลัวโลงศพก็เหตุผลนี้แหละ พวกนักเรียนคณะกระบี่คณะบังเหินก็ไม่ได้เหมือนกันต่างพากันตะโกนเสียงดัง เฮ้เฮ้เฮ้ขยะของคณะหนึ่งเดียวคิดว่าพวกนายรับปากขยะคณะอื่นแล้วจะชนะพวกเราได้เหรอกลับไปฝึกอีกสัก2-3 ปีเถอะ เหมือนพวกนักเรียนกำลังแข่งกันตะโกนแต่ละคนเสียงดังมาก กลุ่มคนในนั้นยังใช้พลังปราณด้วยแต่เพิ่งตะโกนออกมาก็รู้สึกว่าปวดสมองแรงกระเทือนที่มองไม่เห็นทำให้เขาเจ็บจนร้องออกมา ภาพนี้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเริ่มแรกยังไม่ชัดเจนดีแต่เมื่อมีคนร้องโอดครวญเยอะขึ้น ทุกคนเริ่มพบความผิดปกติเกิดอะไรขึ้นทำไมจู่ๆฉันถึงปวดหัว มีสิ่งแปลกเหรอที่นี่มีกับดักเหรอคณะหนึ่งเดียวต้องเป็นฝีมือคนคณะหนึ่งเดียวต่ำตมเกินไปแล้วไอ้พวกเลวคณะหนึ่งเดียวพวกนายจะทำอะไรกันแน่ จุลภาคจุลภาคตอนนี้นักเรียนทุกคนพากันก่นด่าคณะหนึ่งเดียวฮานเฟิงยืนอยู่บนวงกลมด้วยท่าทีกวนบาทา คาดเดาเหตุการณ์แบบนี้ได้นานแล้วฮานเฟิงพูดเสียงดังว่านักเรียนทุกท่านอย่าเพิ่งโหวกเหวกคณะหนึ่งเดียวไม่ได้วางกับดักแต่เดิมที่นี่เป็นโจรของผู้แข็งแกร่งมีค่ายกลแฝงอยู่แม้ตอนนี้โจรอยู่ในสภาพนี้พลานุภาพของค่ายกลก็หายไปมากแต่ก็มีปฏิกิริยากับพลังของทุกคนถ้าไม่คุ้นชินหือก็ยังทรมานมาก ทันใดนั้นสีหน้าของเสวียนเฟิงคณะกระบี่และคนอื่นเปลี่ยนไปลั่วหอยู่คณะบางเหินและคนอื่นก็อึ้งเล็กน้อย ทันใดนั้นคนพวกนี้ปล่อยพลังปราณออกมาทดสอบรู้สึกถึงความเจ็บที่หัวมีคนสีหน้าเปลี่ยนไปทันที อาจารย์เมื่องอวิเหนอลองทดสอบเล็กน้อยกดเสียงต่ำพูดว่าแผนดี พวกนักเรียนที่ก่นด่าพากันเงียบในเมื่อพลังปราณสามารถกระตุ้นค่ายกลพังๆได้งั้นก็ไม่ปล่อยพลังปราณออกมาก็จบแล้ว เป็นไปตามคาดเมื่อเก็บพลังปราณกลับมาความเจ็บที่หัวก็หายไป ตอนนี้นักเรียนจำนวนไม่น้อยมองนักเรียนชั้นยอดของคณะกระบี่และคณะบังเหินด้วยสายตาแปลกประหลาด ไม่ต้องสงสัยเลยคณะหนึ่งเดียวเลือกสถานที่แบบนี้มาเป็นลานประลอง พวกเขาต้องมีวิธีรับมือค่ายกลนี้แน่นอน จากการคาดเดาของพวกเขาสถานที่นี้อาจเป็นลานประลองบู๊ของคณะหนึ่งเดียว แต่นักเรียนชั้นยอดของคณะกระบี่กับคณะบังเหินล่ะพวกเขาต้องไม่เชี่ยวชาญที่นี่แน่นอน นี่คือสถานที่เปลียบนี่คือความได้เปรียบ แค่ค่ายกลเดียวสามารถทำลายพลังการต่อสู้ของคณะกระบี่กับคณะบังเหินไปไม่น้อย มิน่าละคนคณะหนึ่งเดียวถึงกล้าขนาดนี้คงมีวิธีแบบนี้อยู่สินะ ฮานเฟิงหันมายักคิ้วหลิ่วตาให้ลู่ฝานและคนอื่น ขยับปากส่งเสียงว่าศิษย์พี่ฉู่สิงศิษย์พี่ฉู่เทียนศิษย์น้องลู่ฝานฉันจะออกไปก่อนไม่ต้องมาห้ามฉัน ลู่ฝานพยักหน้าเบาๆฉู่สิงกับฉู่เทียนมีเพียงรอยยิ้มบนใบหน้า ฮานเฟิงเอากระบี่ออกมาและมัดเชือกที่กางเกงแล้วบ่นพึมพำ ในเมื่อวนเวียนขนาดนี้งั้นมาเล่นใหญ่กันสักหน่อยสู้กับสองคณะพร้อมกันแบบนี้ไม่เลวเป็นการตัดสินใจที่มีความดีใจมาก ฮานเฟิงสะบัดกระบี่ฟ้าครามแล้วสะบัดพลังปราณออกมาเป็นแถบ ฮานเฟิงคณะหนึ่งเดียวท้าประลองคณะบางเหินกับคณะกระบี่เชิญนักเรียนทั้งสองคณะออกมาฮ่าฮ่าฉันจะสู้1 ต่อ 2ฮานเฟิงเผยยิ้มหลอกลวงยกยิ้มมุมปากหัวเราะดังไปทั้งจวนสวรรค์ ไอเด็กเหิมเกริมไม่เห็นเราสองคณะอยู่ในสายตาสักนิดพวกนักเรียนคณะกระบี่กับคณะบางเหินพากันก่นด่าขึ้นมา ขนาดอาจารย์เมื่องอวิเหนอกับอาจารย์เสวียนเจินยังมีสีหน้าอึมครึมไม่น้อย